ครับก็ขอสวัสดีและก็ทักทายกับชาวราศีมังกรทุกท่าน ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนเมษายนชาวราศีมังกรทุกท่าน ถ้าหากว่าท่านเคยมีอุปสรรคอะไร ทุกอย่างก็จะเบาบางลงไปได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเคยติดขัดในเรื่องของโชคลาภ ล้วนแต่ มีเรื่องมีราวในช่วงนั้นโชคลาภก็ไม่ดีเงินทองก็ไม่มีใช้จ่ายในช่วงนั้นก็จะถือว่าพอเข้าสู่เดือนเมษายนพอมาถึง ปลายเดือนเมษายนติดต่อกับเดือนพฤษภาคมนั้นก็ถือว่าดวงชะตาราศีของท่านนั้นก็จะเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาอีก ถ้าหากว่าท่านทำอะไรในช่วงก่อนนั้น ในเรื่องของการเงินการทองนั้นถ้าหากว่า ท่านเคยขาดมือในช่วงก่อนนั้น ก็จะมีคนที่เรียกว่ายังไม่มาช่วยเหลือเราแต่ต่อจากนี้ไปถ้าหากว่าเงินทอง ของท่านนั้นขาดเหลือก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ บางคน เคยมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ในช่วงนี้ก็จะกลับมาดีกันจะมีความสุขเหมือนเดิมช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะทำอะไรก็ จะเป็นผลสำเร็จดีแต่ก็มีข้อที่ควรระมัดระวังกันบ้างอาจจะมีการเจ็บป่วยในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้น จะทำอะไรก็คิดดูให้ดีเพราะว่าในด้านสุขภาพของบางท่านนั้นก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักบางท่านก็มีอาการเจ็บป่วยหรือว่ามีการทรุดโทรมช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนเมษายน จะทำให้ในด้านของการงานของท่านนั้นบางคนนั้นก็มีความ ที่เรียกว่าวุ่นวาย ดูเหมือนทุกอย่างนั้นยังไม่ลงตัว จะมีการขัดแย้งกันอยู่และความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกัน จะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าไปอีกบางรายทำเสร็จแล้วก็ต้องนำกลับมาทำใหม่ จึงจัดว่าเรื่องการงานนั้นยังไม่ลงตัวแต่สำหรับบางท่าน สิ่งที่ไม่ดี ก็จะกลับกลายมาเป็นดีก็มีก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ในช่วงนี้ ดวงดีการงานที่ท่านทำนั้นถ้าหากว่าเป็นงานที่เรียกว่าทำแล้ว ที่เรียกว่าเป็นผลสำเร็จก็จะกลับมีการที่เรียกว่ามีคนยกย่อง มีคนสรรเสริญ ในช่วงนี้บางท่านก็อาจได้รับตำแหน่งที่ดี จะมีบางท่านที่เกิดอยู่ชาวราศีมังกรนั้น จะมีงาน ใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมีทั้งงานหนักและก็งานเบา ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินที่ดีงาม เงินนั้นก็จะมีตามมาทุกทาง ถ้าหากว่าท่านใดมี ธุรกิจส่วนตัวก็จะมีรายได้ที่ดี ถึงท่านจะมีคู่แข่ง ก็สู้ท่านไม่ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ การงานของท่านนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านอาจจะมีทำอยู่เรื่อยๆในเรื่องการงานสำหรับในด้านโชคลาภช่วงนี้ชาวราศีมังกร ก็จะมีโชค เป็นระยะระยะเป็นลาภที่ท่านตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ลาภที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจนั้นก็คือลาภที่มาจากตัวเลขบางท่าน ก็ได้ปุ๊บปั๊บได้เป็น เศรษฐีได้จับเงินก้อนหรือว่าเงินหมื่นเงินแสน ชั่วข้ามวันข้ามคืนท่านก็อาจจะได้มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้อย่างง่ายดาย บางท่านเรียกว่าเป็นลาภที่ไม่ได้ตั้งใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลาภที่ ท่านได้ตั้งใจก็คือเป็นลาภที่ท่านรอคอย คือได้มาจากการ รับเหมาก่อสร้างหรือว่าจากหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเราต่างๆ การที่ท่านทำได้จาก มรดกตกทอดก็มีมาจากบรรพบุรุษก็มี ในเรื่องของการเงินการงานนั้นถึงท่านจะมีรายรับอยู่มาก แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่ด้วยในช่วงนี้ ในช่วงของปลายเดือนนี้บางท่านก็จะต้องจ่าย ค่าทะเบียนรถค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าเช่าร้านค้า ร้านขายของก็มีแต่ก็จ่ายไป เสมือน ว่าเราเคยจ่ายอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะท่าน ก็มีรายรับมากกว่ารายจ่ายอยู่แล้วก็ถือว่าตัวของท่านนั้นไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินสำหรับในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกันคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ท่านระวังในด้านคำพูดคำจาอาจจะมีการ กระทบกระทั่งหรือว่าละหองละแหงหรือ เกิดการเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจไม่ตรงกัน ก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คง คลองความรักกันได้ดีอยู่เสมอไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ โอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ ก็ มีอยู่ก็ขอให้ท่านดูให้ดีๆเขาอาจจะเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวเราก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังไว้ จะเป็นการที่ดี การคบคนอีกช่วงนี้ชาวราศี มังกรนั้นถ้าหากว่าท่านมีคนเข้ามาพูดจาหรือมาชักชวนให้ท่านไปร่วมทำงานอะไรหรือไปลงทุนอะไรก็อย่าหลงเชื่อเขา เราอาจจะตกเป็นเหยื่อเขาก็ได้ในช่วงนี้ก็เพราะว่าการหลอกลวงนั้นจะมีเข้ามาหาตัวเราจะทำให้เรานั้นวุ่นวายถ้าหากว่าเราไม่สนใจหรือว่าไม่ไปหลงเชื่อเขาในช่วงนี้ตัวเราก็จะไม่เดือดร้อน พอเข้าสู่เดือน พฤษภาคมนั้นดวงของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรียกว่าดีมากๆจะมีคนให้เกียรติ ตัวท่านอย่างมากท่านจะเอ่ยปากขอร้องอะไรก็จะเป็นความสำเร็จท่านจะไปติดต่ออะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ชาวราศีมังกรในด้านของการงานท่านทำ ภายในช่วงนี้งานของท่านนั้นก็จะมีความราบรื่นถ้าหากว่าท่าน เปิดกิจการค้าขายจะขายดิบขายดี จะมีความก้าวหน้าต่อไป กิจการของท่านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าหากว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆก็ จะมี คนที่เรียกว่าไว้ใจและก็นับหน้าถือตาท่านอีกต่างหาก ท่านจะเป็นนายหน้าจัดหางาน หรือว่าจะเป็นนายหน้า ซื้อ หรือว่าในหน้าขายไม่ว่าจะเป็นซื้อนาขายนาในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นนายหน้าเขาก็จะมีโอกาสที่เรียกว่าได้ทำเงินที่ดีจะได้กำเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นนายหน้า ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆชาวราศีมังกรในช่วงนี้ในด้านโชคลาภ ก็เห็นได้ชัด ในด้านของการเงินชาวราศีมังกร ท่านจะได้ อย่างเห็นได้ชัดเลยในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นโชคเป็นลาภเป็นงาน เป็นเงินจะมีความโดดเด่นมาก เรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองและ มีความสดใส ชาวราศีมังกรทุกท่านท่านจะพบกับความสุขอันยิ่งใหญ่ ในเดือน พฤษภาคมสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านได้สิ่งร้ายๆนั่นก็จะกลับกลายหายไป ชาวราศีมังกรจะมีโชคมีลาภได้จับเงินก้อนอีกมากมายในช่วงของเดือน พฤษภาคมนั้นท่านจะทำอะไรก็ขอให้ท่านตัดสินใจ ทำได้เลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นรอคอยท่านอยู่แล้วโอกาสดีๆโอกาสทอง ก็เป็นของชาวราศีมังกรอยู่แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจทำและด้วยความขยันหมั่นเพียร ในด้านสุขภาพพรานามัยก็เป็นอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ต้องระวังการเจ็บป่วยก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนอาจจะเป็นไข้หวัดหรือว่าโรคติดเชื้อมาจากผู้อื่นก็ได้ให้ท่านระมัดระวังกันไว้ สำหรับในด้านอุบัติเหตุก็เหมือนเดิมให้ระวัง การใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์จะไปเหนือไปใต้ให้ระมัดระวังกันให้ดี ก่อนจะออกเดินทางก็ตรวจ สิ่งของ ให้ท่าน ระมัดระวังไว้ในด้านขับรถ อันนี้สำคัญต้องระวังให้ดี เอาละครับคลิปนี้ก็ ถ้าหากว่าท่านใดชอบหรือว่าท่านใดถูกใจก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราก็จะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ